ทีนี้ทำอย่างไรจะปล่อยวางวางเฉยในสังขารเสียได้นี่แหละที่เรามานั่งสมาธิอยู่เนี่ย เราจะมานั่งเพื่อจะปล่อยวางวางเฉยในสังขาร กายสังขารมันเจ็บมันปวดโอ้ยขี้ขานเด้ วางเฉยในสังขารมึงปวดกระสร้างหัวมึง ควบคุมลมหายใจไป เมื่อลมหายใจระงับ กายก็ระงับด้วย หยุดเจ็บหยุดปวด เป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้วสังขารใหม่จะขึ้นมาอีกนะ จิตสังขารจะปรุง เป็นปุญญาภิสังขาร นั่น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  สังขารมีสามสังขาร กายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร สังแปลว่าพร้อมกระคระแปลว่ากระทำกระทำพร้อมกัน กายสังขารนั้นอาศัยลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ปรุงมันอยู่ ถ้าเบิดถ้าบ่หันใจเข้าหันใจออกกายสังขารอยู่ได้บ่ กองอญอหามไปถิม ท่านจึงเรียกว่ากายัญญตราหังภิกขเวเอตังวทามิอัสสาสัพพสาสัง ภิกษุทั้งหลายกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจเข้าหายใจออกนี้เล ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แหละคือกายสังขารตัวสำคัญที่สุด ถ้าสามารถทำลมหายใจให้ละเอียดละเอียดละเอียดสงบจนลมไม่มีเลยกายสังขารก็หยุดปวด สงบ เห็นบอกคนนอนหลับ สังเกตบางคนนอนหลับที่เราหันใจแนวใด กายลำงับจิตสังขารลำงับกายลำงับลมหันใจก็ค่อยๆคนนอนหลับ สอดสอดพอหันใจกระโศกกระชาก เป็นไว้แต่ว่าผู้ใดนอนโกนมันมีแนวตันข้อแล้วก็โกนกรอก ผู้ลางคนโกกยังบ่แล้วเดี๋ยวยังแก๊กอีกเลย ถ้านอนพวกไหนที่หายใจสะดวกกายสังขารลำงับนอนหลับลมหายใจเขาจะเรียบเข้าเรียบออก ทีนี้ถ้านอนไม่หลับ กายสังขารมันไม่สงบจิตสังขารมันฟุ้ง ผู้บ่าวผู้สาวคนนอนขึ้นหอดกัน เดิกเดิกก็บ่หลับ พ่อแม่เขาเจ้าหูจักเขาเจ้านอนอยู่ ได้ยินเสียงลูกสาวหันใจแห้ง ว่าสันเด้เดิกๆมา เป็นหยังล่ะอีหล่าว่าสันเด้ว่า ลูกสาวเพิ่นขึ้นหอดผู้บ่าวนอนบ่หลับพลิกไปพลิกมา เดิกๆว่าสันเด้ มันพบพ่วมสิตายแล้วหั่น ธรรมชาติมันบอก ไทเฮาเนี่ยก็คือกันแต่คนนอนบ่หลับเดิกๆมา เฮ้ยนอนบ่หลับเว้ยเพิ่นบัดว่า ถ้าอยากจะให้มันนอนหลับง่าย เห็นว่าอะไรนี่พามานั่งดูลมหายใจเนี่ย บ่เว้าแต่นอนหนานั่งอยู่กับหลับหนา งงผลแง่ผีลั่นคบขึ้นเรื่องพง บ้านได้สอนซ้ำหนาวิธีนั่งหลับหนา แม่นผู้ใดบอกสมาเหตุเป็นแท้แนวนั้น เมื่อฮอดบ้านบ่แม่นสิไปเว้าอ้างหมู่โอ้ยไปหัดนั่งหลับนำอาจารย์สมภพพระสิว่าบ่ อาจารย์สมภพก็บ่ได้สอนจักเทื่อวิธีนั่งหลับ ข่อยมานั่งอยู่นี่ข่อยก็บ่ได้นั่งหลับ งอๆแง่ๆให้หมู่เจ้าเบิ่ง นั่งอยากให้เบิ่ง บ่เบิ่งซ้ำ ไปผิด ผู้ลางคนก็คือมะพร้าวหล่นอยู่ดีๆลงไปจังซี่ก็มีบัดนี้ นั่นน่ะมันระงับสังขารหูจักบ่ กายสังขารมันระงับ อันใดก็เพราะว่าด้วยล่ะอันขึ้นไปทั้งเทิงบนนี้มันเป็นตะข้อหักตายหลาย หรือว่าอาจารย์สมภพเพิ่นสอนแนวนั้นซั่นบ่ การนั่งหลับต้องทำอย่างนี้นะเพิ่นว่าอยู่บ่ ว่าท่านได้บอกจะควบก็มาเป็นก่อนแท้ โอ้ บ่ได้หยังก็ได้นั่งหลับเนี่ยก็ดีแล้วเด้ นี่เป็นว่าการวางเฉยในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดี นี่มาวางเฉยได้หลายเติบเลยเด้นี่ อยู่ทางบ้านบ่ทันได้เคยนั่งหลับเป็นปานนี่จักเทื่อ เบ้ยมานี่หลุดวางเฉยในสังขารก็ได้เว้ย บ่พานอนก็นั่งหลับเอาก็ได้บาดนี้ ก็ย้อนนอนอีหลีแห่งสิบ่หลับไปกว่านี้บ่บาดนี้ นั่งก็ยังหลับ เมืองฮอดบ้านนี่สิหูเมื่อบ่น้อลูกไห้หมาเห่าอยู่ตาราง มันสิหลับดีโพดอยู่นี่นั่งก็ยังหลับเว้ย นี่ ทีนี้ ชีวิตนี้ควรจะให้มันเป็นอย่างไรสูงสุดอปิเตสังนิโรธายะปฏิปัตยาติสาธุกา การปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ ยิ่งเป็นการดี ถ้าไม่ถึงขั้นอนาคามีนะ ดับสังขารไม่ได้หมด พระอนาคามีท่านดับสังขาร ระดับ ที่ภาษาทางวิชาการเรียกว่า สัญญาเวทยิตะนิโรธ หรือบางทีเราเรียกง่ายๆว่านิโรธสมาบัติ พระผู้ที่เจริญสมาธิภาวนาบรรลุธรรมชั้นสูงระดับอนาคามี จะเป็นผู้สามารถดับสังขารทั้งสามได้ กายสังขารลมหายใจเข้าหายใจออกดับ เข้านิโรธไม่หายใจ7 วัน ท่านอธิษฐานสูงสุด7 วันดับ วจีสังขารความคิดเอามาพูด ภาษาวิชาการว่าวิตกวิจารคือความคิดจะเอามาพูดมาปรุงเป็นคำพูดเนี่ยดับ มโนสังขาร สังขารฝ่ายตัวรู้ ประกอบด้วยสัญญาและเวทนา สัญญาความสำคัญมั่นหมายจำได้หมายรู้แดงดำทุ้มแหลม สุขทุกข์ต่างๆเหล่านี้พวกเวทนาพวกสัญญาดับ ผู้เข้านิโรธสมาบัติไม่มีร้อนไม่มีหนาวไม่มีเจ็บไม่มีปวดเอาไฟไปเผาก็ไม่รู้จักเจ็บ เพราะฉะนั้น พระ อริยะเจ้าระดับอนาคามีเมื่อท่านจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติท่านจะไปหาที่ ที่มันปลอดภัยกลัวคนจะไม่รู้เดี๋ยวเขาจะเอาไปเผาทิ้ง หรือเขาอาจจะเข้าใจว่าคนตาย ท่านจึงไปอยู่ในซอกเขาในลอมฟางหรือในที่อันปลอดภัย อธิษฐานจิต ด้วยความ ที่มีความชำนาญมากในวสีเจโตวสีมีอำนาจในจิต จะเข้าท่านอธิษฐานท่านนั่งปั๊บปึ๊กทีเดียวเลยดับ วจีสังขารดับไปก่อน ความคิดที่จะเอามาปรุงคำพูดอย่างโน้นอย่างนี้หมดความคิดก่อน อันดับสองมกายสังขารดับตามหลังลมหายใจเข้าหายใจออกของผู้ที่เข้าสู่สัญญาเวทยิตานิโรธดับไป อันที่สามมโนสังขารสัญญาเวทนาดับ เหมือนคนตาย ผิดแต่ว่ามีไออุ่น เอามือไปคำดูยังอุ่นๆอยู่ได้7 วัน ดินน้ำไฟลมที่ปรุงกันอยู่จะค่อยระเหยออกไม่มีเข้าไปถึง7 วันนี้จะเย็นมาก ท่านก็จะออกมา ผู้ใดได้ทำบุญข้าวเม็ดเดียวผักเส้นเดียวได้บุญมากมากทันตาเห็น ผู้ที่เข้านิโรธสมาบัติออกมา นิโรธสมาบัติระดับนี้ เป็นอริยสมาบัติต้องพระอนาคามี พวกเรามาโชว์กันว่าเข้านิโรธแกะ แข็งแกแดงน้ำตาไหลน้ำปากน้ำลายน้ำมูกไหล ออกมาแล้วเป็นเพอเวอร์เพเวได้บาทเนี่ยบ่พ่อบาทขาดไปเทละสลึงเทละสองสลึง เข้าไปเรื่อยๆเป็นบ้าสังบาทเนี่ย ดีบดีไปหาตัวหมู่เขานิโรธไปนอนในโรงผลบาทเนี่ย นอนไปนอนมาเขาคุกจ้อย เท่าภาวนาพุทโธคนเห็นบ่ เขานิโรธสมาบัติว่าสันเข้าโรงเลย มันจะไปทำหลอกลวงกันไม่ได้นะเรื่องอย่างนี้บาปบักแก่กันได้ไปหาเห็ด พวกเราไม่มีภูมิธรรมถึงนั้น ท่านจึงบอกว่าอปิเตสังนิโรธายะปฏิปติยาติสาธุกา อันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดี ถ้าเข้าถึงระดับดับสังขารเสียแล้วก็ปลอดภัย ไม่มีโอกาสที่จะกลับคืนมาสู่โลกนี้อีกวัฏสงสารจึงเรียกว่าอนาคามี อนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมา non returner ไม่กลับคืนมาสู่อารมณ์ของโลก ถ้ายังไม่สามารถเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้ตายปั๊บ จะไปอุบัติขึ้นอยู่ใน พรหมโลกสุทธาวาสห้าอวิหาอัตปาสุทัสสีสุทัสสากนิฐาแล้วแต่อินทรีย์ทั้งห้าอันใดอันหนึ่ง มันจะเข้มข้นกว่ากัน จึงไปอยู่ในระดับห้าชั้นนี้ชั้นใดชั้นหนึ่ง ตามอินทรีย์ทั้งห้าที่มันเป็นตัวนำทีนี้พวกเรานี่มาหัด ปล่อยวางในสังขารเสียก่อน กายสังขารก็ดูลมควบคุมมันจนมันระงับลง ระงับลงยังดับไม่ได้ แล้วก็มาหัดปล่อยวางใน มโนสังขารจิตสังขารคือความคิด นั่งอยู่นี่คิดอย่างเมื่อเด้มืออื่นนี่เมื่อสะบ่ หาเรื่องไปล่าอาจารย์ว่าเพิ่นม่นอยู่หันอยู่นี่บ่นี่จิตสังขารมันปรุง เฮาก็ฮู้มันไว้ แน่มึงสิตัวกูเว้ย นี่เพิ่นว่าปล่อยวาง ในสังขารบ่เฮ็ดน้ำมันให้มันขึ้นไปซื่อๆนี่ เพิ่นน่ะมีโดดเด้เพิ่นอยากไปเพิ่นคิดไว้มีแต่เรื่องดอกคันว่าเพิ่นแม่ใหญ่บาดนี่นั่งอยู่มันอยู่ซื่อๆนี่สังขารคือมันปรุงทั้งจิต ไปบอกเพิ่นว่าอีหน่อยสิออกลูกอยู่บ้านบ่หรือสิว่าไข้ หรือสิว่าหมอนัดผู้ขาเบิดยาบ่เพราะว่า จังน้อยก็ถือขันหาเวินทนตัวบาดนี่ ผู้ขาบุญบ่มีผู้อยู่เฮือนล่าพอบ้านมาได้สามมือเมื่อสะก่อนปีหน้าสิมา แล้วไป อันผู้จังหนึ่งบาดนี่ผู้ขาบ่สำบายไข่มาเถิงแล้วละหักอยากมาเพิ่นว่าตัว ได้น้อยๆก็เอาว่าซั่น ไข่ก็เฮ็ดจังได๋บัดนี้ค้ำบังคิงบ่ได้ยาคู่ค้ำบังคิงไม่ออก เป็นไข่คิงบ่ฮ้อนไผสิฮู้หอมปัวเจ้าเด้เพิ่นว่า ไม่พอ ก็เลยจะบอกคนตัว ขั้นเจ้าหนาวถือไข่อย่าไล่ล่าผ้าห่มแม่ใหญ่เอ๋ยขั้นไข่คิงบ่ฮ้อนไผสิฮู้หอมปัวเจ้าเด้ คันว่าพระบัดนี้สิมาตัวว่าผมบ่สำบายเพิ่นสิค้ำคิงเบิ่งบัดนี้ มึงดูคิงฮ้อนแต่บ่ค้ำเบิ่งหน้าผาก พัดเย็นจ่อยๆอยู่หั่นนี่ ต้องตัวแนวใหม่บัดนี้ จิตสังขารมันปรุงต้องว่ารับนิมนต์เขาไปสิต้องไปซะก่อนเพิ่นว่าตัว ขี้แท้พญามารยั่วหนีผ้านังแต่เด็กโพดกินข้าวก็สวยๆสิบ่เป็นโรคอัมพาตตายบ่บาดนี่พะวะ สิบ่เป็นโรคกระเพาะซะบ่เหอพะวะ แนวกินกันนั่นได้กินเอาก็ดอก กลัวสิได้กินเว้าจังสั่นจังสี่อยู่กืนน้ำลายไหลเอือกแล้ว เมื่อหนาเวยตักแต่เศร้าบนตีโป่งปุงปุงขึ้น มืออื่นเพิ่นแม่นวันศีลหั่นนี่ ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มเสียงกอง เสียงกองเด็ก เด็กตื่นขึ้นมาแล้วตีกองเอิ้นข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม เสียงกองเด็กเพิ่น ใส่ของหน่วยใหญ่ๆซับบัดสุดท้ายว่าเขานมบ่ทัน เพราะได้ไปบิณฑบาตยากได้มื้ออื่นบัดนี้ เพิ่นพา จิตสังขารมันปรุง ยาสุไปเสื้อหัวมันหลายมันส่วนนี้นั่นหัดปล่อยวาง เพิ่นจึงบอกว่าการปล่อยวางในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีเธอนี่ว่างได้ซ้ำนี้คือเธอนาว่างอีกมึงคือตื้อๆกูบ่ไปนะมึง คือจากสี กะสีกซะเจ้าคอยสิอยู่นี่ ว่างไปว่างไปโดนของมันเก่งเด้ บ่คิดดนบัดนี่ พอคิดพอบ่ขึ้นหู้ขึ้นเศร้า เอวังสีคังเอวังตุวตังฉับพลันทันทีทันใดเพิ่นว่า เมื่อเธอเกิดความคิดขึ้น เสยยถาปิภิกขเวภรวาปุริโสเหมือนบุรุษผู้มีกำลังชิวหักเคเขระบินดังสังยูหิตวาอปกสิเลนะบัมเมยะ เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเอาลิ้น ตะล่อมน้ำลายไว้ปลายลิ้น แล้วก็ถมทิ้งโดยไม่ยากถมความคิดถมสังขารออกไป จังเส นั่งจนโลเสยเตเว่ยอยู่จังสิเป็นหยัง ขันมันคิดว่าจากเมื่อมืออื่น จังสิ ทมชิม เฮ็ดง่ายๆคือทมน้ำลายนี่เพิ่นว่า บ่แม่นข่อยเว้าได้พระพุทธเจ้าพาเว้า ชิวหักเคเขระบินดังเพิ่นว่านั่นถามอาจารย์ประสิทธิ์ เพิ่นเก่งกว่าข่อย ชิวหานี่แปลว่าลีน ชิวหักเคเขระบินดังสังยูหิตวาเอาปลายลิ้นตะล่อมน้ำลายไว้ ก้อนน้ำลาย เขระแปลว่าน้ำลายบินดะแปลว่าก้อน ตะล่อมน้ำลายไว้ในปลายลิ้นมันเป็นก้อนอปกิสเลนะวัมเมยะถมทิ้งโดยไม่ยากฉันนั่นเป็นว่า ทิมจังสิ ขึ้นอีหยังขึ้นมา จังสิ อันนี้เราขึ้นเราอ้อยอิงดูคือจังหวะสิคักสิแน่เอากระดอกอยากเศร้าเด้กับเสียดายหินหินเพิ่นเสียดายความคิดเพิ่นผู้คือคิดดีเถอะโนเพิ่นว่า คิดดีเถอะไดมานั่งสมาธินี่บ่คือนอนคิดอยู่วัดได คือเมื่อในสิภาพแม่ออกแม่ตนปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าตัว หาโอกาสจัดงานอย่างดีเพิ่นว่าเมื่อนี่สิเอาคักๆคืออยู่นี่ละว่าซั่น เมื่อฮอดบ้านได้อยู่ดอกจัก2 มื้อ 3 มื้อ ตี 2เพิ่นก็ลุกขึ้นมานั่งคือแต่ตัวอ่องต้อง ฮอดมื้อสองมานี่ ตี 2:30ไป ฮอดมื้อสามมานี่ก็สีอืดๆกว่าเก่าอีกมานั่งอยู่ ได้ดอกจัก20 นาทีอย่างสูงจักหน่อยกับมือขั้วใส่หมอน สมควรแก่เวลาแล้วเพิ่นว่าตัว อันมาอยู่นี่มันมีหมู่มันเก่งนะหมู่ได พอจะสั่นมันอยากเมื่อว่าสั่น นี่เราว่าท่านแจ้งเราห่อบานแต่บุงยังบุงยังไว้ เว้ยก็โพดเว้ยดับ7 มื้อหนึ่งก็สิบ่พอได้ ฝึกคักเจ้าของนี่ สุขค่าต้นบ่ปานฝานหัวบ่มเพิ่นว่าเพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเองเพิ่นว่า มันนานสุกอยู่ต้นนั่น อยู่ซื่อๆอยากให้มันดีเอาเองอยู่วัดผลมันบ่ดี คือหมากไม้เนี่ยมันนานสุกแล้วเอามาฝานหัวบ่ม มาหุ่ง ไม่ใช่ก็หัวเป็นทั้งผลก็ได้ว่ามันน้ำหมากฟ่องแต่กันแดงใจวายเบิดหรอบ่ล่ะ <laughs> ผายแข็งขาวกับน้ำหมากถือกันดีแต่ไหน บัดเทื่อเฮาบ่มมันแล้วมันก็สุก เพิ่นบ่มให้บ่ปานเจ้าบ่มเองเพิ่นว่า อยากจะให้มันดีเองเนี่ยมันไม่ดีคิดอยากดีมันก็ไม่ดีต้องมาฝึกเรียกว่าอบรมบ่มนิสัย ไผสิมาอบรมเจ้าของได้ ทอเจ้าของอบรมเจ้าของ แท้เฮาจึงเอิ้นกันมาเป็นหมู่เป็นหมู่มาอบรมซอยกันนี่ เป็นพี่เลี้ยงกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นย่องไทได้มาเป็นหมู่เนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนายโคบาลผู้ฉลาด เมื่อจะต้อนโคข้ามฝั่งแม่น้ำน้ำเต็มเปี่ยมฝั่งในฤดูสลัทสมัยแม่น้ำคงคา ฝั่งทิศบุรพานู่น นายโคบาลผู้ฉลาด ตรวจดูท่าลงพร้อมทั้งท่าขึ้น อย่างปลอดภัย แล้วจึงต้อนฝูงโคลงไป ส่วนนายโคบาลผู้ไม่ฉลาดตรวจดูแต่ท่าลงไม่ดูท่าขึ้น ต้อนฝูงโคลงไปหัวหน้าโคลงไปก่อน ต่อมาโคหนุ่มโคสาวโคใช้งานโคแก่โคเฒ่าก็ว่ายตาม ไปถึงฝั่งโน้นไม่มีท่าขึ้นว่ายวนไปเวียนมาถูกกระแสแห่งแม่น้ำคงคาพัดตีจมลงไปตายในแม่น้ำถึงความพินาศ ฉันใดสมณพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ ไม่รู้จักอุบายที่ชอบในการฝึกฝนอบรมซึ่งกันและกัน บางแห่งปฏิบัติธรรมมีแต่ผีบ้า คือกันกับไล่ง่วขวมน้ำบ่เบิ่งทาขึ้นไล่แต่ทาลง ตอดลงหลด มีแต่เป็นบ้าห้องไห้กามีสารพัดอย่าง คันเป็นบ้ามัสนะสีเอากันบาดนี่เฮาไล่เอาก็ดอกบาดนี่ ดีที่นี่เฮาไล่ลงทา หาบอนขึ้นดีๆมันว่า ภิกษุผู้เป็นปาโมกข์ผู้เป็นประธานสดับศึกษา สันตานังสืบต่อธารนังทรงไว้ ซึ่งหลักธรรมอันพระศาสดาสั่งสอนเปรียบเสมือนนายโคบาลที่ตรวจดูท่าขึ้นท่าลงแล้ว ก็นำสู่การอบรมซึ่งกันและกัน หัวหน้าโคลงไปก่อน ต่อมาก็ลูกฝูง โคหนุ่มโคสาวโคตัวแก่ๆโคตัวเท่าๆโคใช้งาน ว่ายตามไป ตลอดทั้งโคน้อยๆเกิดมาใหม่ๆก็ว่ายคลอเคลียไปกับโคตัวใหญ่ๆไปสู่ท่าอันปลอดไฟภัยฝั่งโน้นก็พากันขึ้นฝั่งโดยปลอดภัย โคเหล่านั้นมันได้อาศัยซึ่งกันและกันในกระแสน้ำ คือแต่เฮานี่ โคเท่าก็แม่นยาปูเท่าทั้งหลายเนี่ย นั่นพอใหญ่มัน70 80แม่ใหญ่70 80ซากไม่กันเท่าหลังกองมานั่นโคเท่านั่น สมูนี่โคหนุ่มโคสาวเนี่ย โคใช้งานโคน้อยๆนี่น้อยๆจัวน้อยๆมีลิ้นมีลิ้น ยางน้ำก้นไปรับบาตรรับอาหารหัวบุพลปาหยาคู่บาบังเบิด อาศัยไปน้ำกันตีละครั้งเขาเจ้าก็มานั่งน้ำเจ้าเหงานอนข่อยก็เหงาน้ำเจ้า เจ้าพาไปเอาเขาข่อยก็ไป เห็นแล้วแห่งเป็นตาหัก โคตัวน้อยๆมันว่ายไม่เก่งมันก็เอาคางของมันเนี่ยเกย เอาข้างกายดากตัวยังไงไปเคยเห็นอยู่บ่มันขวบนั่ง ลอยเฟียกันไป แท้เฮานี่ก็เฟียกันมาเนี่ยละครั้งแม่งแม่งขี่ข้านเด้ก็เฟียมูไปมูพาไป นี่มันเป็นสิ่งที่มันได้อาศัยกัน เพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตนี้ ควรจะให้มันเป็นอย่างไรหนึ่งอย่างน้อยให้ถือเอาแก่นสาร ในชีวิตนี้ สองถ้าดีขึ้นกว่านั้นหัดปล่อยวางในสังขาร ให้ได้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งบุเดียวอยากสิกบุเดียวอยากบวช อยู่ดีๆอยากเป็นมหานิกายเป็นธรรมยุตดีๆแล้ว เป็นมหานิกายสังขารปรุงอยากไปยัดธรรมยุต ญาติไปญาติมาจนบ่มีบนยัดแต่ผู้ลางคน มันปรุง อยู่ดีๆเสียงกุกกุกกักกักสังขารปรุงต่อไปผีมาแล้วบอกว่า กรรมฐานย่านปิบ ไปเห็นปิบเขาตั้งไว้ขนหัวลุกเป็นปุ่มเพราะว่าสังขารมันปรุงไม่รู้จักปล่อยวาง นั่ง ไปนี่มันคิดนั่นเอาความคิดนั่นมาดูมารู้จักมาวาง เจ้าว่าจิตตสังขารังปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามีติสิกขติเว้าอยู่เมื่อวานนี่ ภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารแล้วหายใจเข้าหายใจออกนั้นคือรู้แล้วจะปล่อยวางมัน ต่อมาปสัมภยังจิตสังขารังยังจิตสังขารที่มันปรุงแต่งนี้ให้มันระงับลง เฮาหูมันดูเขามันเศร้าเลยเศร้าขึ้น เจ้าโล นี่ชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างนี้สูงสุดให้มันดับสังขาร เข้านิโรธสมาบัติได้ก็สุดยอดในสมัยนี้ก็พอแล้วไม่มีอะไรที่จะเป็นห่วงอีกในวัฏสงสาร